กลายเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงหนุ่มฮอตของวงการซีรีส์วายที่ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรู้จักอยู่ในตอนนี้ อย่างหนุ่มหน้าใสสุดหล่อเปรมวรุศ ชวลิตรุจิวงศ์ที่แจ้งเกิดจากซีรีส์ Until We Meet Again The Series ด้ายแดงกับคู่จิ้นหนุ่มหล่อบุ๋นนพณัฐกันทชัย เรียกได้ว่าฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใครกันเลยทีเดียว และล่าสุดเจ้าตัวก็กำลังจะมีภาคต่อของซีรีส์เรื่องดังกล่าว ที่มีชื่อว่าเชือกป่านที่ให้ทั้งสองหนุ่มได้เป็นตัวดำเนินเรื่องหลัก ซึ่งรับรองว่าแฟนๆจะได้สัมผัสความฟินกันแบบจัดเต็มอีกครั้ง ล่าสุดพอมีโอกาสได้เจอหนุ่มเปรม งานนี้ก็ไม่พลาดที่จะขอเจาะลึกเส้นทางชีวิตก่อนที่จะย่างก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง กับซีรีส์วายเรื่องแรกที่ทำให้เขาเป็นที่รักของแฟนๆในตอนนี้
เอ่อเข้าวงการมาได้ไงตอนนั้นคือเริ่มแรกเลยนะฮะขอเกริ่นก่อนคือผมไป ประกวดหนุ่มป๊อปดาววองแล้วก็ได้ตำแหน่งมาแล้วคราวนี้ทางพี่ๆเขาก็ส่งผมไป cast เอ่อ Goblin Project แล้วคราวนี้ก็มีโอกาสมาเรื่อยๆฮะก็คือมีซีรีส์ด้ายแดงเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักจริงๆก็เป็นซีรีส์ด้ายแดง มันก็ แอบกดดันเล็กๆครับผมเพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนแฟนคลับทุกคนเขาอาจจะมีคาดหวังมากคาดหวังน้อยอยากให้เราเป็นแบบที่เขาต้องการเราก็แอบกดดันตัวเองว่าเราจะไม่ดีพอสำหรับเขาหรือเปล่า ตอนนี้ก็กระแสตอบรับดีครับผมทุกคนชอบ เอ็ม วี ทั้ง mood ทั้งโทน เขาเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยคือมันเป็น เพลงมันเศร้ามากแล้วทำให้ทุกคนอินได้ผมก็ไปนั่งอ่าน Twitter นะว่ากระแสเป็นไงบ้างตอนที่ เอ็ม วี ปล่อยออกไปเขาก็แบบ ร้องไห้ตามเลยร้องไห้ตามเลยเราก็ดีใจครับที่ที่เขาอินไปด้วยเราคิดว่าหนึ่งล้านที่เราได้มามันไม่ใช่มันไม่ได้มาเพราะตัวเราอะ มันมาจากทุกคนที่เขาแบบสนับสนุน support เราบางคนเขาก็ไปลง ad ให้เราแบบโปรโมทช่วยเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันไม่มันไม่ได้มาจากตัวเราคนเดียวมันมาจากทุกคน ก็ขอบคุณที่เอ่อโปรโมทผมนะครับผมหลายคนบอกว่าผมเบื่อตัวตัว เค แล้วอยากได้ตัว เอ็ม ตอนนี้ก็ ผมได้ตามที่หวังแล้วขอบคุณทุกคนนะ ก็ตอนนี้มี เอ็ม วี ขอเวลาลืมที่ผมเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ออกไปทาง JOOX แล้วก็ YouTube ครับผมส่วน ลองของซีรีส์เนี่ยจะ ลง Netflix วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับผมแล้วก็มีวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้จะเป็น เอ่อแฟนมีตด้ายแดงครับผม แล้วก็ส่วนต้นปีหน้าจะเป็น ซีรีส์เชือกป่าน ครับผมยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ